เพื่อนได้งานอย่างไร หาจากไหน เรามาฟังกันค่ะ พี่จะแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ คนที่ได้งานส่วนใหญ่ต้องมีอะไรคะ มีเรซูเม่ถูกไหมคะ น้องๆต้องทำเรซูเม่ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นประตูด่านแรกเลยที่จะยื่นหรือว่าส่งไปให้บริษัทรับพิจารณา สอง น้องๆมีเรซูเม่แล้วถูกไหม ตอนนี้คือรุ่นน้องเนี่ยก็คือหาทางเว็บไซต์ได้แล้วก็ส่งเรซูเม่ไปในแต่ละบริษัทนั้นๆ แต่เมื่อก่อนรุ่นพี่อะค่ะ พี่ต้อง walk in เข้าไปในแต่ละบริษัทเพื่อที่จะให้ได้งาน บริษัทไหนที่พี่อยากทำแล้วก็ดูเหมือนว่าตำแหน่งที่เขาเปิดน่าจะทำได้ พี่ walk in เข้าไปตลอด ส่วนของน้องง่ายกว่าเยอะนะคะ น้องๆอาจจะเข้าไปในแบบ Job Top กันหรือว่าเอ่อ Job ดี บี มันมีเว็บไซต์เยอะแยะหางาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือน้องก็ส่งเรซูเม่ไปแล้วก็ สาม รอเลยค่ะ รอเขาเรียกมาใช่ไหม แต่ว่าบางทีถ้าน้องคิดว่าน้องรีบอยากได้งานเร็วๆ ก็คือน้องสามารถเช็คข้อมูลจากของ เอช อาร์ ก็ได้เวลาน้องส่งไปใช่ไหมน้องก็โทรไปถาม พี่คะหนูชื่อนางสาวกชพรนะคะ หนูสมัครไปตำแหน่งแคชเชียร์ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ได้รับเรซูเม่หนูแล้วหรือยังคะ โทรไปถามเขาได้ แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าได้รับแล้ว เขาว่าเออเนี่ยหนูว่างวันนี้พี่อยากจะสัมภาษณ์หนูเนี่ยพี่สามารถนัดมาได้เลย หรือไม่ก็เราก็คือตามไปเรื่อยๆ จนกว่าแบบเขาจะโทรมาใช่ไหม หลังจากเขาโทรมาปุ๊บน้องๆต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วก็ศึกษาเรซูเม่ให้ดี เวลาเขาถามคำถามน้อง น้องต้องตอบให้ได้ แล้วก็ตอบเป็น story เนาะ เล่าเหตุการณ์อย่างเช่นน้องบอกว่า เนี่ยน้องเคยทำในโรงแรมเอ่อ Mandarin Hotel เป็น reception น้องทำอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เล่าเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ให้ฟัง แล้วก็พยายามรู้ทุกอย่างในเรซูเม่เรา เพราะว่าเขาจะไม่ถามอะไรที่นอกเหนือจากเรซูเม่นะคะ ส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้า advance กว่านั้นก็คือน้องศึกษาประวัติบริษัทให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาก็จะถามว่าทำไมน้องถึงอยากทำงานที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาชอบน้อง แล้วก็โดนใจตอบคำถามโดนใจกรรมการ เท่านั้นแหละค่ะ ไม่มีอะไรน่าสับสนเลย น้องก็จะได้งานหลังจากนั้น แต่ถ้าเป็นบริษัทสายการบินใหญ่ๆ แนวเดียวกันเลยค่ะ เราส่งเรซูเม่ผ่านเว็บไซต์ หลังจากนั้นเขาก็จะให้ทำแบบเป็น Presentation ค่ะ เหมือนเขาจะส่งอีเมลกลับมาแล้วให้เรากดเข้าไปในลิงก์ แล้วก็ก็จะขึ้นเป็นแบบอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะมีคำถามข้างใต้ แล้วก็ให้เราตอบ หลังจากนั้นเขาจะพิจารณาอีกที แล้วก็เชิญเราเข้าไปสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นทุกคนสู้ๆนะ มีอะไรให้ช่วยหรือว่ามีวิดีโออะไรที่อยากให้พี่ทำเพิ่มเติม ถามมาได้หรือว่า leave comment มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย